โอ้โหมีปืนด้วยดีไซน์เท่มากเลยอะปืนน่ะไหนดีไซน์ทำท่ายิงดิ
นี่คาเมนไรเดอร์
โอ้โห
กดหนึ่งทียิงอย่างนี้หนึ่งทีแล้วก็โยกนี่ ปึ้ง
โอ้โห
สวัสดีค่ะดีไซน์นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้ดีไซน์ กดติดตามตรงนี้แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆค่ะ ถ้ากดแล้วก็ไปชมกันเลย สวัสดีค่ะวันนี้ก็เป็นวันเกิดของเพื่อนดีไซน์นั่นเองเดี๋ยวเราจะไปบ้านเพื่อนกันเลย
วันนี้ดีไซน์จะเอาของไปเซอร์ไพรส์เพื่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนต้องบอกทุกคนก่อนว่าเพื่อนชื่ออะไรคะ
เพื่อนชื่อแมนจ
เพื่อูนชื่อแมนจูไปเดี๋ยวเราไปบ้านแมนจูกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ทุกคนว่าดีไซน์จะเอาของขวัญอะไรไปเซอร์ไพรส์แมนจูแล้วก็แมนจูเนี่ย
จะชอบไหม
เป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายและหน้าตายังไงและจะชอบของขวัญที่ดีไซน์เอาไปเซอร์ไพรส์ไหมไป
ไม่บอก แล้วไม่บอก
ไม่บอกใช่ไหมไปดูกันค่ะทุกคนเย้ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแมนจูแล้วนะคะทุกคนนี่บ้านแมนจูเปิดเป็นร้านหมูกระทะนะชื่อร้านอะไรคะดีไซน์
กระทะ หมู
หมูจูใช่ไหม อ่ะไปดูกัน นี่ชื่อร้านหมูจูหมูกระทะบุฟเฟ่นะคะเป็นแบบราคาย่อมเยานะคะทุกคนนี่หัวละ149 บาท
ใช่
ไป แมนจูอยู่ไหนไปดูแมนจูสิ
ไม่รู้
ไปเดินเข้าไปเลยค่ะ
ระวังลงไปตรง
ไปนู่นไงแมนจูเห็นแมนจูแล้วยืนอยู่นู่น <laughs> ดีไซน์มีของขวัญไว้ให้แมนจูด้วยนะดูสิถุงเบลเลอร์เลย
กันเนอะ
ไหนแมนจูอยู่ไหนเอาของขวัญให้เพื่อนเร็ว
เรียนมาแบบอาบน้ำตัวเดียวฮะ
แมนจูยังไม่ได้อาบน้ำไปเอาของขวัญไปให้แมนจูค่ะ เขินอะไรล่ะ เขินอะไรล่ะ
โอ้โหก็ต้องถ่ายกันครับ
ถ่ายเก็บไว้ถ่ายเก็บไว้เป็นความทรงจำไง
โตเป็นหนุ่มมา
ใช่เดี๋ยวโตมาได้ดู
ครับถ่ายรูปเลยครับ
นี่ถ่ายรูปตรงนู้นไปถ่ายรูปตรงนู้นดีกว่าไป อ่ะให้ของขวัญก่อนเย้ ไหนขอดูใกล้ๆก่อนแม่จูดูก่อนดูของขวัญก่อนอะไรเอ่ยว่าแต่เขินอะไรเอ่ย
นี่
โอ้ว้าว
เอาให้ดูเล่นให้ดู ตรงนี้
ดีไซน์เล่นเป็นไหมคะ ดีไซน์ใช่ดีไซน์เคยเล่นแล้วอะ
นี่ใส่ข้อมือนะ
เดี๋ยวให้ดีไซน์สอนแมนจูหน่อย
เปิดสวิตช์
เฮ้ย เฮ้ย ต้องถามเจ้าตัวก่อนเจ้าตัวสนใจไหนที่สุด สนใจไหนที่สุด อยากดูไหนอยากดูไหน
อันนี้เหรอ
<laughs> อยากดูอัน
อันนี้มันจะเป็นอย่างนี้
นั้นไม่สนใจอันนั้นไม่สนใจ อยากดูอันในกล่องอยากดูอันในกล่อง บอกพ่อป๋องอยากดูอันในกล่อง
ไปดูในกล้อง อ่ะจัดไป
อุ้ยมีปืนด้วยอะคะ โอ้โหมีปืนด้วยดีไซน์เท่มากเลยอะปืนน่ะไหนดีไซน์ทำท่ายิงดิ
คาเมนไรเดอร์
โอ้โห อย่างเท่อะของแมนจูเป็นไรอุ้ยมีมีดมีดาบเหรอ
นี่
เป็นดาบใช่ป่ะเนี้ย
กดเลย
ทำอะไรได้บ้าง
นี่ไงฟัน ต้องเอานี่ขึ้น ปึ๊บ ฟันได้
ไหนฟันซิทำท่าฟันหน่อย
แล้วไม่ใช่ปืน ดาบอย่างเดียว
นี่ปืนอยู่ตรงดีไซน์นี่ปืนอย่างเท่เลยแมนจู
ปืนนี่เล่นอย่างนี้ลูก
ปืนเท่มาก
มันไม่อันตรายนะ
เขาลูกมันเป็นลูกโฟมใช่ไหม ไหนแม่ขอดูลูกมันหน่อยค่ะ
มันไม่แรงด้วย
แม่ขอดูลูกมันหน่อย ลูกมันเป็นโฟมนะคะทุกคนนี่อ่อนๆแบบนี้นะก็คือเด็กๆเล่นได้ไม่เป็นอันตรายนะคะ
นี่ได้ปืนอีกแล้ว
เฮ้ยได้ของขวัญอีกแล้วนี่เอเชียมาให้สวัสดีค่ะโอ้โห วันนี้รวมแก๊งสามแสบ อายุเท่ากันหมดเลยนะ <laughs> โอ้โห เป็นไงอ่ะตอนนี้เดี๋ยวให้เด็กๆเขาดูของเล่นกันก่อนว่าอันไหนเล่นยังไงนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะโอ้โหดู ไหนยิงยังไงคะ
กดหนึ่งทียิงอย่างนี้หนึ่งทีแล้วก็โยกนี่ ปึ้ง
โอ้โห กดหนึ่งทีกดตรงไหนคะดีไซน์
กดตรงมือตรงนี้
อ๋อมันมีที่ให้กดอยู่ใช่ไหม ไหนหนูลองยิงสิ ยิงลงวัดเลยไหม <laughs> ไปนู่น
ชอบอันไหน
ยิงลงวัดเลยไหมยิงเลยไหม
ยิงเลย
ไม่แรงหรอก
ไม่แรงไม่เจ็บด้วย
ไม่น่าจะ
ได้ไหม
นี่ไม่แข็งเลย
<laughs> โอ้แค่นั้นนะ โอ้จะโดนเพื่อนนะเนี่ยเล่น ถ้าเล่นกันนี่จะโดนไหมเนี่ย โอ้โหอันนู้นเอาอันนู้นชอบมีดนะทุกคนนู่นชอบดาบ
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
<laughs>
Happy birthday. Happy birthday.
เอาเดี๋ยวเป่าเลยครับเป่าเลย
นี่หานี่หา
มาเร็วเป่าเลยครับเป่าเลย
ให้เรียนเก่งๆ
โอเค จบเกม
เย้ โห
กินเลย7 ขวบ
เร็วภูเขาภูเขายิ้ม <laughs> ยิ้มบอกหล่อๆดิ โอ้โหกินสิเจ้าของวันเกิดกินแล้วกินแล้วตักเค้กกินหน่อย
รักตังค์มั้งยังไง
อร่อย
ขมมากเลยสตรอเบอรี่
ดีไซน์อร่อยไหม
แล้วค่อยไปเล่น เสร็จแล้วไปเล่น
อันนี้แก๊งเด็กๆกินเค้กกันอยู่ โอ้โห เป็นไงคะ เล่นกันอุ้ยเฮ้ยยิงโดนแม่ไปจะกลับแล้วค่ะ สู้กันเหรอ สู้กันเหรอ ไปดีไซน์บ๊ายบายทุกคนกันค่ะกลับบ้านแล้วไปเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนอยู่ใช่ไหมพรุ่งนี้แมนจูไปโรงเรียนไหม นะแม่ ไป แมนจูก็จะไปโรงเรียนไปบ๊ายบายทุกคนกันค่ะ บ๊ายบายทุกคนก่อนบ๊ายบายก่อนเร็วอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยบ๊ายบาย
บ๊ายบายแมนจูบ๊ายบายบ๊ายบาย แมนจูเขิน